สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สอนศิริ ยุรมัยนะครับ ผมเป็นกุมารแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ คุณพ่อคุณแม่เคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยลูกๆเนี่ยตื่นขึ้นมาร้องไห้ตอนกลางคืน บางคนสะดุ้งตื่น บางคนบอกว่ามีฝันร้าย บางคนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป มีอารมณ์ที่รุนแรงมากขึ้น มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาการพวกนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากยาได้ โดยยาที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้มีหลายกลุ่มมากนะครับ รวมถึงยาแก้ภูมิแพ้ด้วย ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ดังนั้นเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยพาบุตรหลานเข้ามาปรึกษาแล้วว่าทำไมนะลูกของเขาเนี่ยถึงมีอาการต่างๆเหล่านี้ โดยยาที่ทำให้เกิดอาการตรงเนี้ยชื่อว่า Montelukast นะครับ ยาตัวนี้จะไปออกฤทธิ์ลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจ แต่ว่าออกฤทธิ์ที่ระบบประสาทด้วยทำให้มีอาการต่างๆเกิดขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้เกิดกันทุกคนนะครับ จะมีแค่บางรายเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าบุตรหลานของท่านคนไหนมีอาการที่ผมกล่าวไปเนี่ยก็อยากให้เข้ามารับการปรึกษานะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนยาในการควบคุมอาการ ขอบคุณครับ